คงคา สายน้ำแห่งอารยธรรม ได้ไหลพาความเชื่อ ศาสนาและวัฒนธรรม มาสู่กลุ่มประเทศแถบลุ่มน้ำโขงมานานนับพันปี
In India, we consider Thailand as our civilizational neighbor, but given our shared cultural heritage, especially our common beliefs, whether it's Hinduism, Buddhism, our linguistic commonalities, we share a lot of cultural heritage since ancient times. But for us, the bedrock of this relationship between our two countries is the great religion of Buddhism.
จากคงคามหานทีสู่ลุ่มน้ำโขง นับเป็นความผูกพัน ด้วยรากฐานทางวัฒนธรรมที่เชื่อมโยงถึงกันระหว่างอินเดียและไทย ด้วยความผูกพันอันลึกซึ้งนี้ ในปีมหามงคลพุทธศักราช 2567 รัฐบาลอินเดีย อนุญาตให้รัฐบาลไทย อัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุพร้อมพระอรหันตธาตุ พระสารีบุตรและพระโมคคัลลานะ ประดิษฐานเป็นการชั่วคราวณประเทศไทย ซึ่งนับเป็นเรื่องยากอย่างไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน
In normal course, the objects under AA category cannot move out from the museum. But it is only because of good relationship with some of the Buddhist countries. So as special case, that is allowed by the government.
This is something which is done with a lot of planning. So the fact that we are taking the relics to this beautiful country of Thailand is very symbolic. It is a blessing which we as the Buddhists in India and the government in India is trying to convey to the people and the government of Thailand in terms of the Dhamma linkages that we have had for ancient, ancient times and many, many years.
ด้วยความภาคภูมิใจเลยนะครับว่าเป็นโครงการเฉลิมพระเกียรตินะครับในโอกาสที่ในหลวงของเราทรงเจริญพระชนมายุ 6 รอบ 72 พรรษา ที่จะให้พี่น้องคนไทยได้แสดงความจงรักภักดี การที่ได้มีโอกาสได้อัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าและยังของพระอรหันต์ด้วยนะครับอีกสองพระองค์เนี่ยถือว่าเป็นบุญนะครับเป็นการร่วมกันทำบุญครั้งยิ่งใหญ่ของประเทศไทย
พระบรมสารีริกธาตุพร้อมพระอรหันตธาตุประดิษฐานณประเทศไทยเป็นการชั่วคราวทั่วทั้ง 4 ภูมิภาค จากนั้นจึงเสด็จกลับยังพิพิธภัณฑสถานแห่งชาตินิวเดลี ประเทศอินเดีย